ผลไม้ฟรีซดรายเกรดพรีเมียม ซื้อสองแถมหนึ่ง เออ มีความแบบ อ่ะ หูสวยเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง จะอร่อยไหม เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคลือบโยเกิร์ตสูตรพิเศษของทางร้านด้วย เออ จะอร่อยไหม มาชิมกันค่ะ เหมือนมีวันหมดอายุให้ด้วยนะ แล้วเขาก็บอกวิธีการผลิตด้วยนะคะทุกคนว่า เอ้ย กว่าจะได้มาเป็นผลไม้ฟรีซดรายของเขาอะ ผ่านกรรมวิธีอะไรบ้าง นี่นะ ซองเป็นแบบนี้นะ นี่ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นวิธีนะคะทำผลไม้ฟรีซดราย แล้วก็มีวันหมดอายุมีส่วนผสมนะคะ ก็มีสตรอเบอรี่สองถุงเนาะ นี่แล้วก็อันนี้มะม่วง มะม่วงก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่ แกะเลยจ้า อุ้ยทุกคน ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ นี่เอาให้ดู เขาจะแบบ เป็นกล่องเล็กๆอะ อย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ย มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีประมาณหกชิ้นนะ แต่บางกล่องก็มีสองชิ้นแบบนี้ มาแบบนี้เป็นสองชิ้นแบบนี้ ฉีกทานง่ายๆเลย ก็หอมอ่อนๆนะอันนี้แบบมีความหอมอ่อนๆ เดี๋ยวดูรสชาติ อีกทีหนึ่งนี่นะทุกคน นี่ อืม อืม ทุกคนเห็นไหม เนี่ย คือเนื้อมะม่วงใช่ปะ แล้วดูข้างนอก ที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะ มันคือโยเกิร์ต ก็คือโยเกิร์ตสูตรพิเศษของเขาที่เขาบอก อร่อย เพราะว่าเรารู้สึกว่าข้างในมะม่วงมันจะมีความ เปรี้ยวๆ ส่วนโยเกิร์ตก็จะมีความหวานๆเปรี้ยวๆ เออ แล้วโอ๊ย มะม่วงอร่อยอ่ะ ไม่เคยคิดว่ามะม่วงจะอร่อย เออ นี่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ก็จะมาแบบ เหมือนเป็นลูกเลยปะ ลูกหรือครึ่งลูกไม่แน่ใจประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สตรอเบอรี่มีประมาณห้าชิ้น แต่ว่า อย่างที่บอกนั่นแหละ ข้างในบางทีมันก็มีสองชิ้นเนี่ย เออ ดมกัน ดมไม่ค่อยมีกลิ่นเหมือนเมื่อกี้เลย แต่น่าจะกลิ่นออกตอนเคี้ยว เนี่ยทุกคนสตรอเบอรี่แบบมามาเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็มีเคลือบเคลือบ โยเกิร์ต อืม อืม มีความเปรี้ยว แล้วก็หวานหวาน แต่กัดง่ายกว่ามะม่วงเมื่อกี้อีก มีความแบบ กัดแล้วก็ฟลุปเลยอ่ะ ใครไม่อยากเคี้ยวก็แบบ ไม่ต้องเคี้ยวก็ได้อ่ะ แบบอมเล่นไปอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ละลายเลย อืม อืม ชอบความเปรี้ยวนี้ มันเป็นเปรี้ยวที่ดีแต่เป็นเปรี้ยวที่กินแล้วแบบ อุ้ย fresh ขึ้นมาสดชื่น อุ้ยอร่อย แต่เราชอบโยเกิร์ตที่เคลือบมากเลยนะ เรารู้สึกว่าโยเกิร์ต ดี ดีแบบทำออกมาดีอ่ะ แล้วกินกับผลไม้ฟรีซดรายแล้วแบบอร่อย อืม